สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ได้เนื้อตะกั่วสนิมแดงมาองค์หนึ่ง ของหลวงพ่อเดิม ชัดเจนสวยงาม ลูกตาสวยหูสวย เส้นสายลายเส้นสวย ผมว่าพวกเซียนเซียนมันโรคจิตเนาะ จิตพิบัติ จุดตำหนิ ถ้าไม่ชัดเจน พวกตีเกหมด พระพวกนี้ก็เลยไปไม่เป็นพระสมบัติปู่ย่าตายาย หลุดลงไปสนามล่างหมด ใครจะไปดูเห็นเนาะ จุดตำหนิมันเล็กเกิน ถ้าเอาจุดตำหนิมารวมกับพุทธศิลป์เส้นสายลายเส้นกิ่งก้านไม้ที่หลวงพ่อเขา ทำเอาไว้ให้ แล้วประกันแบบพระพวกนี้ไม่มีหลุดอะไม่มีกระเด็นมาแน่ นี่ไม่เลยเอาขึ้นไปก็ มันรู้จะส่องยังไงอะจุดตำหนิมันอยู่ตรงไหนอะ ตรงหูตรงจมูกตรงปากตรงอะไรไม่รู้พวกขีดเส้นเป็นบรรทัดกูจะเอาของกูอย่างเงี้ยไม่มีมากูก็ซื้อไม่มีกูก็ไม่ซื้อ ยิ่งตะกั่วสนิมแดงอย่างนี้เลย โอ้ย พระลองบ่อนเลย ทั้งทั้งที่มีพระต้นแบบเลยเนี่ย เส้นสายลายเส้นดูคมชัดสมบูรณ์ไปหมด ยังพอหาได้นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งหลวงพ่อเดิมเพราะหลวงพ่อเดิม คนดูพุทธศิลป์ หาคนเข้าใจในพุทธศิลป์ของของ ของหลวงพ่อรู้สึกว่าจะหาได้ ได้น้อยมากเนาะ ไงก็เก็บ ยังไงก็เก็บเอาไว้ก่อน ใช้หลัก ใช้หลักการดูพระปั๊มพระหล่อของท่านที่ท่าพระจันทร์นั่นแหละ ไงก็เก็บกันไว้ก่อนนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้แหละครับขอบคุณมาก สวัสดีครับ